สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านnooknand .com นะคะ จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Yuskin s Lotion ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น Yuskin s soap ค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะจะเป็น Yuskin s Lotion เป็นเจลโลชั่นนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเด็กๆก็ใช้ได้ค่ะ มีสารสกัดจากใบชิโสะเป็นหลักนะคะ เป็นโลชั่นกึ่งเนื้อเจลค่ะ จะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีและแห้งไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ มีสารสกัดจากใบชิโสะที่ปลูกเฉพาะในฮอกไกโดนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ จุดเด่นของเขาจะปราศจากสีกลิ่นและแอลกอฮอล์ มีค่าความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ และผ่านการทดสอบทางแพทย์ผิวหนังแล้ว เหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายนะคะ สามารถทาได้ทั้งผิวหน้าข้อศอก แขนเข่าส้นเท้าขา เป็นโลชั่นอเนกประสงค์ที่ควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ ขนาด 150 มิลลิลิตรนะคะ สินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ สินค้าของที่ร้านจะมีฉลากอย.สคบ และวันเดือนปีที่ผลิตทุกครั้งนะคะ ใช้ได้ทั้งครอบครัวค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะจะเป็น Yuskin s soap ค่ะ เป็นสบู่สำหรับทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายเหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งและบอบบางมากๆนะคะ มีสารสกัดจากใบชิโสะค่ะ ช่วยลดการระคายเคืองผิวต่อต้านอนุมูลอิสระ ฟื้นฟูสภาพผิวให้นุ่มลื่นสุขภาพดีและมีความชุ่มชื้นนะคะ หลังใช้แล้วจะไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ ฟอกได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็แห้งจัด แนะนำ2รุ่นนี้ใช้คู่กันนะคะ สินค้าของทางร้านนะคะ จะมีแจนโค้ดนะคะ ลูกค้าสามารถเช็ควันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็รายละเอียดผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ได้จากทางอินเทอร์เน็ตค่ะ